สิทธิประโยชน์พิเศษที่ไม่เหมือนใคร เมื่อผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ทั้งประกันรถหายและอุบัติเหตุส่วนบุคคล คุ้มครองสูงสุด สองแสน บาท บริการช่วยเหลือบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเบอร์ call center พิเศษ เอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้า Summit Capital Leasing เท่านั้น เงื่อนไขและระยะเวลาของโปรโมชั่นเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Kawasaki ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ รวมทั้งหมด สี่ รุ่น ล่าสุดเมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาของวันที่ สอง พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก Facebook Kawasaki Motors Thailand ได้มีการปล่อยภาพทีเซอร์ ระบุอย่างชัดเจนครับว่า เซอร์ไพรส์ยังไม่หมด พบกันอีกครั้ง สิบเอ็ด นาฬิกา สิบเอ็ด นาทีของวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ซึ่งก็คือเดือนพฤศจิกายนนี้ จะมีการแนะนำรถใหม่ รวมทั้งหมด สี่ รุ่น จากภาพเงาดำภาพแรก ชัดเจนนะครับว่ามันคือ Eliminator สี่ร้อย ที่เพิ่งมีการเปิดตัวไปในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถึง สอง เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ก็คาดได้ว่าคงจะมีการเพิ่มสีใหม่เข้าไปอีกหนึ่งสี จะเป็นสีอะไรก็รอติดตามกันได้ครับ ส่วนคันที่สองนั้นดูแล้วก็ชัดเจนเหมือนกันครับ มันคือ Eliminator เอส อี ที่มีการเปิดตัวไปแล้วทั้งในยุโรปและอเมริกา ก็คงถึงคราวที่จะมีการเปิดตัวในเมืองไทย ความแตกต่างของมันก็คือ มีการเพิ่มหน้ากากครอบไฟหน้า ใส่ปลอกยางสปริงครอบแกนโช้คอัพหน้า และติดตั้งช่องเสียบ ยู เอส บี ซี กันน้ำได้ ซึ่งสีส้มดำนี้เป็นสีพิเศษที่มีขายในอเมริกา ส่วนที่ยุโรปนั้นจะเป็นสีดำ สำหรับราคาค่าตัวของมันนั้น จะแพงเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ หนึ่งหมื่น บาท คาดว่าจะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับ สำหรับภาพคันที่สามนั้น ดูแล้วก็ชัดเจนนะครับว่าน่าจะเป็นรุ่น แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งได้เปิดตัวไปแล้วที่อเมริกาและยุโรป เมื่อวันที่ หก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือเมื่อกลางปีที่ผ่านมา มาถึงวันนี้ได้เวลาอันเหมาะสมที่จะมีการเปิดตัวในเมืองไทยเสียที ล่าสุดที่งาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา Kawasaki ญี่ปุ่นได้มีการเปิดตัว Ninja แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีของตระกูลนินจา ลวดลายสีสันแบบ tricolor ก็คือสีเขียวขาวน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีสัญลักษณ์ของตระกูลนินจา ที่เริ่มต้นเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว โดย Ninja แซด เอ็กซ์ หก อาร์ รุ่นใหม่ ปี สองพันยี่สิบสี่ นั้น มีการเปลี่ยนแปลงใหม่หลายจุดด้วยกันครับ เริ่มจากรูปโฉมดีไซน์ภายนอก ชุดแฟริ่งหน้าทั้งหมด เปลี่ยนดีไซน์ใหม่ รวมถึงชุดไฟหน้า แต่ว่าแฟริ่งครอบถังน้ำมัน รวมถึงแฟริ่งท้ายยังคงดีไซน์เดิม หน้าจอเรือนไมล์แบบใหม่ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสาม นิ้ว เครื่องยนต์มีการปรับแรงม้าลดลงไป หก ตัว จานเบรกรูปทรงกลมใหม่ ของเดิมเป็นจานคลื่น และปลายท่อพ่นสีดำ ก็จะเป็นการเปลี่ยนลุคของ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วนคันที่ สี่ นั้นก็คือ Versys หกห้าศูนย์ สีใหม่ของปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ไฮไลท์สำคัญของการเปิดตัวครั้งนี้น่าจะอยู่ที่ Ninja แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ใหม่ และ Eliminator เอส อี ที่ดูแล้วก็มีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้น มารอดูกันครับว่า การเปิดตัวครั้งนี้กับสี่รุ่นใหม่ของ Kawasaki นั้นจะเป็นอย่างไร ก่อนหน้านี้ผมได้มีการรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบไปแล้วครับว่า Kawasaki นั้นในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มียอดขายที่ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง เก้า เดือนที่ผ่านมา Kawasaki มียอดขายอยู่ที่ สองพันเก้าสิบเอ็ด คัน คาดว่าจบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว ตัวเลขการขายไม่เกินไปกว่า สามพัน คันอย่างแน่นอน น่าจะอยู่ระหว่าง สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันแปดร้อย คัน นับเป็นสถิติยอดขายต่ำที่สุดในรอบ สี่สิบแปด ปี ตั้งแต่มีการตั้งโรงงานผลิต Kawasaki ในเมืองไทย ซึ่งการเปิดตัว สี่ รุ่นใหม่ ในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ที่จะมาถึงนั้น คงไม่สามารถเพิ่มยอดขายให้กับ Kawasaki ได้อย่างมากมาย แต่ว่าการเปิดตัวของ เมกุโระ เอส วัน และ ดับเบิลยู สองสามศูนย์ สองรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปในงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มันคือความหวังใหม่ครับ เพราะว่าการพัฒนาครั้งนี้ Kawasaki ได้มีการใช้เครื่องยนต์ของ เค แอล เอ็กซ์ สองสามศูนย์ ซึ่งมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่า ดับเบิลยู สองห้าศูนย์ ที่มีการนำเข้าจากญี่ปุ่น วางราคาไว้สูงถึง สองแสนสองหมื่น บาท ซึ่งก็ขายแทบไม่ได้เลยในตลาดเมืองไทย ดังนั้น เมกุโระ เอส วัน และ ดับเบิลยู สองสามศูนย์ ถ้าสามารถวางราคาไว้ให้ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ผมเชื่อว่าจะสามารถกระตุ้นตลาดให้กับ Kawasaki ได้เป็นอย่างดี คราวที่แล้วผมเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสี่ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งเป็นราคาที่ใกล้เคียงกับ เค แอล เอ็กซ์ สองสามศูนย์ ปรากฏว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่ ไม่เชื่อว่าราคานี้จะโดนใจคนไทย เพราะว่าล่าสุด Triumph ได้เปิดราคา Speed สี่ร้อย ไว้ค่อนข้างต่ำ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ทุกคนมองว่า ราคาที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นั้นใกล้เคียงกับ Triumph มากเกินไป คงจะสู้ไม่ได้ ไหนๆก็ไหนๆ Kawasaki วันนี้ไม่มีอะไรจะเสีย ถ้าสามารถปรับราคา ดับเบิลยู สองสามศูนย์ ให้ลงไปอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หรือต่ำกว่านั้น ถ้าทำได้ก็น่าจะสร้างความคึกคักให้กับโชว์รูมของ Kawasaki อีกครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมหลายท่านคงยังไม่ทราบกันนะครับว่า ขณะนี้โชว์รูมของ Kawasaki ได้มีการปิดตัวไปแล้วหลายแห่ง ในเขตกรุงเทพมหานคร ก็กำลังจะมีการปิดตัวลงอีกอย่างน้อย สอง แห่ง นับเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากเหลือเกินของ Kawasaki ในวันนี้ ผมอยากเห็น Kawasaki นั้น กลับมาสร้างสีสันให้กับวงการมอเตอร์ไซค์อีกครั้ง การเปิดตัวของ ดับเบิลยู สองสามศูนย์ ถ้าสามารถทำราคาได้ต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้ เพื่อเรียกกระแส เรียกกลุ่มผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ให้กลับมายังโชว์รูมของ Kawasaki อีกครั้ง ต้องทำให้ได้ครับ เพราะว่าถ้าทำไม่ได้ โชว์รูมในกรุงเทพมหานคร อีกไม่นานจากนี้จะหายไปอีกสองแห่ง มารอลุ้นกันที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่จะมาถึง ถ้ามีการเปิดตัว ดับเบิลยู สองสามศูนย์ และ Meguro เอส วัน ในราคาที่กระชากใจคนไทย ก็เชื่อว่าบูธ Kawasaki นั้นจะสามารถเรียกแฟนคลับกลับคืนมาได้ บทสรุปของปีหน้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะอยู่ที่งาน Motor Expo ครั้งนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน